ยายครับ กาฟิลขี้โมโหจังเลย ดูกาฟิลสิ ทำหน้าเป็นตัวโกงอยู่เรื่อยเลยอะ ยายครับ ยายครับ กาฟิลขี้หงุดหงิดจังเลยครับยาย ของยายนะ ยายลิครับ กาฟิลขี้หงุดหงิดจังเลยครับยายลิ <laughs> กาฟิลมันตัวร้ายจังเลยครับยายลิ <laughs> ฟ้องยายเลย ฟ้องยาย ไม่อ่ะ ก็ฟ้องอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้มีขู่ด้วยนะครับยาย ขู่เก่งด้วยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร เอาไปเฝ้าบ้านได้นะ อย่างเงี้ย เอาไปเฝ้าบ้านได้นะ ดุขนาดเนี้ย อยากคิวให้ยายดิ บ๊ายบายยายก่อน บ๊ายบายครับ จุ๊บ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 ไงจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 <laughs>